เจริญพรญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาอยู่บริเวณมหาวิหารพุทธปรินิพพาน โอ้โหเสาต้น นี้ที่เรียกว่าเสานางเนี่ย ก็เป็น อันว่าลูกศิษย์เขาเทถึงสเต็ปที่สามแล้ว โอ้โหนกพิราบมาแล้วเหรอเนี่ย ไม่ต้องใจร้อนนกพิราบเดี๋ยวจะทำ มหาวิหารชั้นบนให้อยู่โดยตรง <laughs> สร้างเพื่อเป็นมิตรกับนกพิราบซะหน่อยนะ เห็นอยู่สองตัวสามตัวนะบินอยู่นะ มาดูผลงานแล้ว ก็น่าปลื้มใจวันนี้เราจะเทอีกหนึ่งต้นนะ มุงตรงนี้คุณโยกนุพรกำลังเดินทางมา ก็น่าจะมุงเสร็จนะในวันนี้ เสียงช่างมาแล้วไปดูสิ อ๋อนี่คนมาบูชาอิฐมวลเบา ร่วมบุญกับพระมหาธินาถสร้างมหาวิหารที่วัดป่าภูผาสูงก้อนละหนึ่งร้อยบาท ก้อนหนึ่งมันก็ใหญ่นะนี่ ใหญ่นะนี่ คืบหนึ่งอันนี้กี่คืบหนึ่งคืบ สองคืบสามคืบกว่าๆน้ำหนักก็เยอะเหมือนกันคนก็ร่วมทำบุญก็เขียนชื่อเอาไว้ เราซื้อมาก้อนละหกสิบกว่าบาท แล้วก็บูชาหนึ่งร้อยบาทเพราะว่าเราจะต้องมีคนก่อ ต้องมีปูนก่อปูนฉาบ อีกนะ หลายอย่างหลายประการ อ๋อว่าไงนกยูง ว่าไงนกยูงว่าไงนกยูง อ๋อ อ่านกยูง อันนี้ก็ มีใบโพอยู่หน้าพระธาตุจอมผา ท่านที่หลายมาก็มาร่วมบุญร่วมกุศลได้นะ เอาใบโพแห่งชีวิตของท่าน พระศรีมหาโพธิ์อธิษฐานนี่อธิษฐานจิตเอา ไปดูหน้างานสิเป็นยังไงบ้าง ไปดูหน้างาน เอามีรื้อแล้วนะ ช่าง ทีมช่างมารื้อแล้วรื้อแบบ เพราะว่าวันพุธเราจะวางแผ่นพื้นบริเวณนี้แล้ว วันพุธจะวางแผ่นพื้นแล้วนะ แล้วก็วันนี้มีทำฐานแท้งที่เขาช้างหลวงนะบ้านศาลเจ้าก็ฝากโยมวิวัฒน์แวะชี้จุดให้ด้วยนะ ชี้จุดบริเวณจะวางแท้งที่เขาช้างหลวงด้วยนะ วางฐานแท้ง อันนี้รอยคนมาปิดทองลูกนิมิต ลูกนิมิตแปดสิบห้าตันหินทรายเขียว ยกมาได้แปดสิบห้าตัน ต้องคล้ายใช้ใช้เครนใหญ่ยกมา คนก็มาปิดทอง อารามอารามไม่เชียวนะ ที่ลูกนิมิตแปดสิบห้าตัน ก็มาร่วมปิดทองได้ ตั้งจิตเป็นบุญบูชา พระธาตุจอมผากัน เอาล่ะดูจุดนี้ เริ่มรื้อแล้ว มีใครต่อใครบ้าง วันนี้ใครมาบ้างล่ะวันเนี้ย
ครับผมกับเม่นสองคนครับอาจารย์ครับเพราะว่าพี่คมกับชอบหยุดไปโอนโอนรถครับผมวันนี้
โอเค วันนี้มีสอง คนมาแล้วแต่เช้า ผาหนูเราก็กลับบ้านไปแล้วนะ เอาคงเอาพระเณร แม่ชีแล้วก็คงมีลูกศิษย์บางส่วนมาเพิ่มเติมแหละ ในวันนี้นะ อันนี้ก็เริ่มรื้อแบบตรงนี้แล้วเพราะว่าวันพุธ เราจะวางแผ่นพื้นแล้วนะ ก็นี่คืองานคือการที่พระมหาท่านมาตรวจดู หลังจังหันก็มาตรวจดูงาน นี่ก็เริ่มแล้วมีวินัยก็เม่นนะ อันนี้เราก็มีกองหินเราเตรียมไว้เทพื้นแล้ว หินนี้ทรายนี้ สองกองนี้ก็น่าจะ ใกล้เคียงกับพื้นด้านบนที่เราจะต้องเท บริเวณนี้ได้เรียกว่าด้านทิศ ตะวันออก หรือว่าหลังมหาวิหารพุทธปรินิพพานอยู่ใกล้ๆกับพระบรมธาตุเจดีย์ศรีภูผาสูง หรือพระธาตุจอมผา ก็เป็นบริเวณที่เรา จะได้ใช้เป็นสถานที่สำหรับหลบแดดหลบฝน มีห้องโซลาร์เซลล์ ห้องเครื่องเสียงควบคุมบริเวณพระธาตุจอมผา และเป็นที่ญาติโยมมานั่งพักผ่อนได้สบายๆ เย็นๆเพราะว่าอาคารหลังนี้จะเป็นระบบโซลาร์เซลล์ทั้งหมด ก็จะสะดวกสักนิดหนึ่งนะใช้ไฟจาก ธรรมชาติจากแสงแดดไป นี่คือจุดนี้ที่เราทำงานแล้วนะและจุดหนึ่งกำลังผูกคานอยู่โคสิตา ก็ผูกคานอยู่ด้านบนนู้น ก็ไล่ๆกันมาลูกศิษย์ลูกหาก็คงทยอยทยอยกันขึ้นมา เพื่อจะ ถวายการถวายงานให้สำเร็จประโยชน์ไปด้วยดีด้วยกัน อันนี้เราทำงานกันแล้วนะแต่เช้ากันแล้วนะ ก็ตามภาพนี้นะ ต้องขอบคุณทุกคนที่ถวายงานเมื่อวานนี้ ก็ทำให้เสาเราเทได้ กันไปแต่วันวันพุธนี่มีวางแผ่นพื้นก่อน วางแผ่นพื้นวันพุธนะ วันพฤหัสก็ผูก แล้วก็เตรียมการเตรียมงานเข้าบงเข้าแบบอะไร ก็คงวันเสาร์ก็คงได้เทพื้น ตรงนี้วันศุกร์หรือวันเสาร์คงได้เทพื้นบริเวณนี้ พื้นบริเวณนี้สำเร็จก็เป็นอันสำเร็จพระมหาธิราชก็จะขึ้นไปสะดวกหน่อย <laughs> มีทางขึ้นไปสะดวกหน่อยสะดวกหน่อยเพื่อจะให้ไปตรวจงานด้านบนได้สะดวกหน่อย วันนี้รื้อตรงนี้นะรื้อตรงนี้ก็ ก็เยอะพอควรแล้วก็มีการเทปูนเสาอีกหนึ่งต้นบริเวณด้าน ด้านทิศ ตะวันตกของมหาวิหาร เรียกว่าเสานาง เราจะรื้อแล้วก็ เราจะ ยกแบบขึ้นมาอีกเทสเต็ปที่สามของเสานางต้นที่สองในวันนี้ด้วย ก็คิดว่าน่าจะเป็นไปได้ด้วยดีนะ ดูการดูงานวันนี้ เพราะเมื่อวานนี้เสาร์อาทิตย์ลูกศิษย์ก็คงเหนื่อยกันเรียกว่ามา มาแบบถล่มทลายช่วยแรงกัน เพราะว่าเราอาศัยทุกท่านมาถวายแรงช่วยแรงกัน คนนั้นคนนี้ช่วยสร้างกันนะ อันนี้ซื้อของไปรู้สึกจะสามล้านกว่าๆแล้วล่ะ แต่ถ้าเป็นผู้รับเหมาหรือว่ารับทำนี้ คงจะไปไกลกว่านี้เยอะเพราะว่ามันใหญ่โต ไม่ใช่เล่นๆจนถึงเรียกว่ามหาวิหารมาแล้วกันนะ อันนี้เป็นอีกด้านทิศด้านทิศตะวันออก ด้านนี้ก็จะมองดูมันเตี้ยๆอีกด้านหนึ่งก็จะสูงกว่านี้อีกสามเท่านะ สามเท่าสี่เท่านั่นแหละ วันนี้ก็มีพวกหัวอ่างมาทำบุญทำกุศล วันเกิดเจ้าหนุ่มน้อยนะลูกของนกขุมมีความสุขความเจริญนะลูกนะ และอย่างและประการความดีต่อไปเนื่องไปแล้วก็พวกหัวอ่าง จะถวายงานหรือจะกลับก็ไม่รู้แต่ว่าวันนี้มาทำบุญแต่เช้าแล้วนะไม่แน่อาจจะช่วยเราซะก่อน แล้วค่อยไปก็ได้นี่คืออัปเดต การบุญการกุศลณ มหาวิหารพุทธปรินิพพานด้านข้างๆพระบรมธาตุเจดีย์ศรีภูผาสูงหรือพระธาตุจอมผาขอเจริญพร